ด้านฝ่ายค้านเองณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับออกมายอมรับเลยก่อนโหวตเมื่อเช้านี้ว่าคุมเสียงฝ่ายค้านไม่ได้แต่หลังจากนี้ไปก็เตรียมที่จะทำตามยุทธการนั่นก็คือการไปโรยเกลือต่อครับ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงการลงมติในวันนี้นะครับบอกว่าตนไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษเพราะมั่นใจในเพื่อนร่วมพรรคทุกคนว่าจะลงมติในทิศทางเดียวกันแต่ในส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคไปกำกับเสียง เมื่อถามว่าพอใจภาพรวมอภิปราย2วันหรือไม่ณัฐพงศ์บอกทั้งพอใจและไม่พอใจ พอใจในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ยังไม่พอใจคำชี้แจงของฝั่งรัฐบาลครับโดยเฉพาะช่วงท้ายก่อนปิดอภิปรายเมื่อวานเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่นายกยังไม่ได้ใช้สิทธิ์แก้ข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่ส่วนกรณีร้อยเอกธรรมนัสออกมาระบุว่ามีงูเห่าในฝ่ายค้าน10คน คุณณัฐพงศ์บอกว่าตนไปก้าวก่ายการทำงานพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ได้เพราะการทำงานพรรคร่วมฝ่ายค้านต่างจากรัฐบาลการควบคุมเสียงโหวตเป็นหน้าที่แต่ละพรรค เมื่อถามย้ำว่าการลงมติจะเป็นไปทิศทางเดียวกันหรือไม่ นายณัฐพงศ์บอกว่าที่ผ่านมา ได้พูดคุยเรื่องระยะเวลาและกรอบอภิปรายส่วนการโหวตนั้นอย่างไรก็ต้องโหวตไม่ไว้วางใจนายกแต่ไม่มีกลไกในการควบคุมเสียงดังนั้นตนไม่สามารถชี้แจงแทนพรรคอื่นได้ เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลอาจจะเอาคืนเกมฝ่ายค้านเพราะนายกก็เรียกประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล นายณัฐพงศ์บอกว่าต้องรอดูว่าจะเอาคืนรูปแบบไหนแต่เราทำหน้าที่ตรงไปตรงมา เมื่อถามถึงปฏิบัติการโรยเกลือว่าจะดำเนินการอย่างไร นายณัฐพงศ์บอกว่าเรื่องแรกคือการบริหารเพื่อหนีภาษี ตนมองว่าคนที่เป็นนักการเมืองในฐานะนายกไม่สมควรใช้ช่องว่างทางกฎหมายหลบเลี่ยงภาษี ส่วนเรื่องเทมส์แวลลีย์เขาใหญ่ยังมีการโต้เถียงกันเรื่องที่ดินและใบอนุญาตการประกอบกิจการโรงแรมซึ่งตนจะติดตามต่อ เมื่อถามว่าการอภิปรายมีการพาดพิงถึงนายทักษิณหลังจากนี้นัยยะทางการเมืองจะเป็นอย่างไร นายณัฐพงศ์บอกว่าการอภิปรายชั้น 14 แสดงให้เห็นชัดว่านายกเป็นพยานรู้เห็นด้วยและรับทราบถึงสถานะนายทักษิณตั้งแต่แรก ซึ่งเราต้องการให้นายกตอบให้ชัดว่านายทักษิณเป็นโรคอะไรกันแน่จึงได้รับสิทธิพิเศษเหนือนักโทษคนอื่น เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่หากนายทักษิณตอบโต้กลับ นายณัฐพงศ์บอกว่าไม่กังวลอะไรรอดูการตอบโต้จะเป็นอย่างไร ถามว่าที่บอกว่าเดียวแลกปีศาจคำว่าปีศาจนั้นหมายถึงใคร นายณัฐพงศ์บอกว่าเป็นชนชั้นนำในสังคมที่เอารัดเอาเปรียบคนในสังคมและใช้อำนาจอิงแอบกับกลุ่มทุนและพวกพ้องของตนเองโดยไม่ได้สนใจประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ เมื่อถามถึงกรณีที่มีการเปรียบเทียบการอภิปรายพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เหมือนเอาข่าวมาเล่ามากกว่าเอาข้อมูลลับมาเปิดเผย นายณัฐพงศ์บอกว่าตนมองว่ามีเนื้อหาหลายอย่างที่เป็นเรื่องใหม่นะ อย่างเช่นเรื่องปฏิบัติการ I.O. ของนายชยพลสะท้อนดี ซึ่งโดนทักท้วงจนไม่สามารถนำเสนอได้รอบด้าน เป็นข้อมูลใหม่ ที่ระบุว่ากองทัพมองนักการเมืองทุกกลุ่มเป็นภัยต่อความมั่นคงไม่ใช่แค่พรรคประชาชน ซึ่งโดนกล่าวหามาโดยตลอดจึงเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้